สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดีไซน์ค่ะ เป็นตัวแทนจากมิตซูชัยพรจังหวัดสมุทรสาครค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆค่ะ ชาวมหาชัยเคเบิลดิจิตอลทีวีมาเที่ยวงาน Big Motor Sale 2015 กัน นอกจากที่จะมีพริตตี้สาวสวยแล้วนะคะ เดินผ่านอยู่หนึ่งบูธโอ้โห คนเดินเฮโลกันเข้าไป นึกว่าแจกอะไรฟรีกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ มันต้องมีอะไรน่าสนใจ ดีไซน์ว่าเราตามไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาแล้ว ท่านค่ะไปพบกับพระเอกของงานกันแล้วนะคะ กับ All New Pajero Sport Design for Perfection ค่ะ ที่สุดของความสมบูรณ์แบบ และก็ยังมีที่สุดของสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายค่ะ กับที่สุดของราคาเปิดตัวรถในระดับเดียวกัน ในราคาเพียงแค่ 1 ล้านต้นๆ ประหยัดไปกว่าแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ และก็ยังมีที่สุดของความหรูหรา ที่สุดของสมรรถนะของรถยนต์ที่คุ้มค่าคุ้มราคา ที่สุดของราคาที่แตกต่าง รวมถึงค่ะยังเพิ่มความหล่อแรกฟรี กับข้อเสนอพิเศษ ด้วยชุดแต่งแท้มูลค่ากว่า 14,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งกันชนหน้า ชุดตกแต่งใต้กันชนหลัง สปอยเลอร์หลัง และที่สุดของความปลอดภัย ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ นอกจากนี้เรายังมีอีกหนึ่งบูธพันธมิตรที่จะมาเพิ่มความหล่อของปาเจโร่ได้มากขึ้นอีกด้วย กับฟิล์มติดรถยนต์ลามิน่ามาตรฐานสากลจากอเมริกา ที่รับประกันยาวนานถึง 7 ปีค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ คู่กับรถยนต์ของมิตซูบิชิต่างๆ อีกมากมายค่ะ มั่นใจได้มากกว่าทุกความต้องการของคุณขับก่อนใครหล่อก่อนใคร ที่มิตซูชัยพรสมุทรสาครแห่งนี้ พวกเรายินดีให้บริการทุกท่านอยู่นะคะ ค่ะพี่คะเมื่อพี่เห็น All New Pajero เนี่ยเห็นแล้วชอบตรงไหนบ้างคะ
โอ้โห มัน พูด ตามภาษาของปาเจโร่นะมันเจ็บอ่ะ
มันเจ็บ
มันเจ็บเลยมันถูกใจมาก
ค่ะ
ครับสวยไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้านะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านใน มันถูกใจไปหมดเลยอะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าถูกใจไปทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วต้องโดนต้องชอบเลยใช่ไหมคะนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อะไรที่ทำให้พี่ตัดสินใจจองในครั้งนี้คะ
อ๋อ รูปลักษณ์ด้วยครับชอบแล้วก็
ค่ะ
ออปชั่นให้เต็มจัดเต็ม
สวยงาม ค่ะ
นะครับแล้วก็ ศูนย์บริการก็โอเคอยู่แล้วก็มีเขาเรียกอะไรญาติที่ใช้งานอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ก็แนะนำกันมาครับผมแล้วก็สุดท้าย
ค่ะแล้วก็
ราคาที่ลดราคาช่วงนี้จัดเต็มด้วยราคาที่ลดพิเศษด้วยก็ต้องจองแล้วครับอย่างนี้
ค่ะนะคะเห็นราคาแล้วถูกอกถูกใจในเรื่องของความสวยงามก็โดดเด่นไม่แพ้ใครเลยจริงๆนะคะ
ครับผม
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ <laughs>
ครับ
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ แหมพามาชมกันที่งาน Big Motor Sale แห่งนี้แล้ว ดูสิคะบูธของมิตซูคนเยอะมากๆเลย และก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจองเนี่ยก็สามารถมาจองกันได้เลยค่ะ ที่มิตซูชัยพรจังหวัดสมุทรสาครค่ะ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ เยอะแยะมากมายรอคุณอยู่ โปรโมชั่นเนี่ยเหมือนกันกับที่ Big Motor Sale เลยค่ะ สามารถจองกันได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายนนั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงแล้วก็อย่าลืมเข้าไปลองดูกันก่อน ไปลองสัมผัสภายนอกภายในความสวยงามชุดแต่งต่างๆ อลังการมากๆเลยนะคะ อย่าลืมอย่าลืมไปเจอกันได้เลย บ๊ายบาย วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ